สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่อง สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ค่ะ นักเรียนได้หนังสือไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนนะคะเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เปิดไปที่หน้า 35 ได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหัวข้อที่ 6 กัน นักเรียนหาเจอไหมเอ่ยว่าหัวข้อที่ 6 อยู่ตรงไหน เมื่อนักเรียนเปิดไปหน้า 35 แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอแม่เป็ดนะคะ แล้วก็ลูกเป็ดค่ะ แม่เป็ดก็จะสีขาว แล้วก็มีลูกเป็ดสีเหลือง 2 ตัวเห็นไหมคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นะคะ ทำไมสิ่งมีชีวิตต้องมีการสืบพันธุ์นะคะมาดูหน้าต่อไปกันเลย นักเรียนสามารถเรียนในหนังสือได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับลักษณะที่ 6 ก็คือสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ค่ะ เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปนั่นเองค่ะ เหมือนอย่างมนุษย์เราใช่ไหมคะ มนุษย์เราเนี่ยพ่อกับแม่ของเราก็ คลอดลูกออกมานะคะ เป็นนักเรียนนั่นเอง แล้วเราเนี่ยก็จะกลายเป็นทายาทของพ่อแม่นะคะ กลายเป็นเผ่าพันธุ์สืบต่อไป เหมือนไก่ก็ออกลูกมาเป็นไก่ เพื่อให้มีไก่ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไก่ตายแล้วก็ยังเหลือลูกไก่อยู่ แล้วลูกไก่ก็จะโตไปแล้วก็ไปถึงช่วงวัยสืบพันธุ์แล้วลูกไก่ก็จะมีลูกอีกใช่ไหม เหมือนตัวเราเองเนี่ยในอนาคตเมื่อเราโตขึ้นเราก็จะมีลูกมีครอบครัวใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่สูญพันธุ์ไปนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ การสืบพันธุ์ของปลากัดมาให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ ซึ่งการสืบพันธุ์ของปลากัดเป็นการปฏิสนธิภายนอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครๆก็เรียกพวกเราว่าปลากัด แล้วรู้ไหมว่าพวกเราเกิดมาได้อย่างไร เหมือนปลาอื่นๆหรือไม่ ตามพวกเรามาดูสิคะ ปลากัดพบได้ทั่วไป ตามบึง หนองน้ำต่างๆ และมีหลายพันธุ์ ถ้าเราต้องการรู้ว่าการสืบพันธุ์ของปลากัดเป็นอย่างไร เราก็ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา เราต้องเลือกปลาที่เจริญเติบโตเต็มที่ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ อายุระหว่าง 3 เดือนถึง 1 ปี และมีลักษณะอย่างไร ให้สังเกตดูว่าปลาเพศผู้จะมีสีสันสวยงามทั้งตัว ส่วนปลาเพศเมียนั้น ตัวจะเล็กกว่า สีสันจะซีดกว่า และที่ใต้ท้องจะเห็นปลายสุดของท่อรังไข่ เมื่อได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาแล้ว เราก็นำมาผสมพันธุ์ โดยแยกปลาทั้งสองตัว แต่ให้มองเห็นกันตลอดเวลา เราเรียกว่าการเทียบปลา เพื่อกระตุ้นความสนใจทางเพศ จากนั้นจะต้องสังเกตกริยาของปลาทั้งคู่เอาไว้ ประมาณ 1-2 เดือน เมื่อเราสังเกตเห็นท้องของปลากัดเพศเมียเป่งและป่องมากขึ้น แสดงว่าปลากัดเพศเมียพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว ส่วนปลากัดเพศผู้จะก่อหวอด โดยดูดอวกาศไปผสมกับเมือกเหนียวๆในปาก และพ่นออกมาเป็นฟองเล็กๆจำนวนมากมาย ลอยอยู่ตามผิวน้ำ แล้วมันก่อหวอดไว้ทำไม น่าคิดนะคะ เมื่อปลากัดทั้งคู่พร้อม เราก็นำมาให้อยู่ร่วมกัน สังเกตนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ปลาจะไม่กัดกัน แต่จะว่ายวนเวียนเพื่อทำความคุ้นเคย ในที่สุด ปลากัดเพศผู้จะงอตัวโอบรัดบริเวณท้องปลากัดเพศเมีย ในลักษณะแน่น นิ่ง และนานค่ะ ทำอย่างนี้หลายๆ ครั้ง พฤติกรรมเช่นนี้เรียกว่า ปลากัดรัดกัน ในขณะที่ปลารัดกัน ปลากัดเพศผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อที่มีเซลล์อสุจิออกมาผสมกับเซลล์ไข่ที่ถูกปล่อยออกมาจากปลากัดเพศเมีย นั่นไง เซลล์ไข่หลุดออกมาแล้วค่ะ น้องๆ คะ การปฏิสนธิแบบนี้เกิดขึ้นภายในหรือภายนอกร่างกายของปลากัดเพศเมียคะ เซลล์ไข่หลุดออกมาอีกหลายฟองแล้วค่ะ พ่อปลาจะรีบเก็บเซลล์ไข่ที่ผสมแล้วทันที แล้วพ่อปลาเก็บเซลล์ไข่ไปทำอะไรนะ มันกินเซลล์ไข่หรือเปล่า อ๋อ มันกำลังเอาเซลล์ไข่มาใส่ไว้ในหวอด เพื่อพยุงเซลล์ไข่ไม่ให้จมน้ำ มีเซลล์ไข่ในหวอดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เมื่อแม่ปลาปล่อยเซลล์ไข่หมดแล้ว ต้องเอาแม่ปลาออก เพราะมันจะแอบกินเซลล์ไข่ ส่วนพ่อปลาจะคอยดูแลเซลล์ไข่อย่างขยันขันแข็ง มาดูเซลล์ไข่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ไงลักษณะของเซลล์ไข่ประมาณ1วัน ไข่จะกลายเป็นตัวอ่อน วันที่2 ตัวอ่อนจะออกจากไข่ วันที่3 จะเป็นลูกปลาซึ่งจะเกาะอยู่กับหวอด เพราะยังไม่แข็งแรง ส่วนพ่อปลาก็จะช่วยปกป้องอันตรายให้กับลูกๆตลอดเวลา ประมาณ6วัน ลูกปลาจะแข็งแรงว่ายน้ำได้ พอได้10วัน ลูกปลาก็จะมีอวัยวะครบถ้วน และเจริญเติบโตต่อไป เป็นปลากัดที่สวยงาม การปฏิสนธิแบบนี้เกิดขึ้นภายในหรือภายนอกร่างกายปลาเพศเมีย
เมื่อสักครู่นะคะนักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอการสืบพันธุ์ของปลากัดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพียงการยกตัวอย่างสำหรับการสืบพันธุ์เนี่ยก็จะมีทั้งในคนในพืชแล้วก็ในสัตว์ใช่ไหมคะ สำหรับการสืบพันธุ์ในพืชเนี่ยจะมีในหัวข้อต่อไปนะคะ ทีนี้การบ้านของวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะจดบันทึกหน้านี้ลงไปในสมุดนะคะ โดยอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ วันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ข้อ 6 สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปค่ะ ให้บันทึกลงไปในสมุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ